เอ้ยหัวจะระเบิดแล้ว <laughs> เฮ้อแปลงร่าง เอาว่ะ ยังใส่เสื้อผ้าเฮ้ย นี่ไงอัปเดตเกม Hotline Miami อะครับ Enough พอกันที <laughs> Boyfriend กลายเป็นหนู <laughs> คิดได้ไงวะแล้วดูหน้า Boyfriend ที่พูดอยู่ดิ หน้าอย่างเกลียนเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ มาเป็น mod ที่มีชื่อว่า VS กับ Whitty ในเวอร์ชัน Definitive Edition นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เล่นอัปเดตของเขาที่เป็นตัว Julian ใช่ไหมที่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งมาใน mod Whitty นะฮะ ทางผู้จัดทำเขาชี้แจงแล้วนะว่ามันไม่ใช่ Whitty เวอร์ชันมนุษย์นะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งเลยนะฮะให้มองแยกกันนะครับเอ๊ะสำหรับตรงนี้เป็นยังไงนะฮะซึ่งอัปเดตคราวนี้เขาตั้งชื่ออัปเดตว่า SiIva Update นะครับแล้วก็มีการเอา reference จากเกม Hotline Miami เข้ามาในตัว mod ด้วยนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON ครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้พี่ก็จะใส่ทั้งหมดให้ครบถ้วนภายในคลิปเดียวให้จบในคลิปเดียวเลยนะฮะ กดดูตาม time stamp กันได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดู week กันก่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตใหม่ที่เขาใส่เข้ามานะฮะ ก็คือ Joyless Week หรอ แล้วก็หน้ายิ้มแบบใหญ่ขึ้นนะครับ <laughs> สังเกตชื่อเพลงให้ดีนะฮะ มันจะเป็นพวกเพลงเก่าๆของ Whitty นะครับ แต่ว่าเอามาทำใหม่ให้มันเป็น High Quality หรือว่าคุณภาพสูงขึ้นนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ มา เอ้ย cutscene Whitty ฉีกหนังสือพิมพ์คุณพ่อ บีบมาแรปกันเถอะ Whitty ใครอะสกิปตุ๊บผมเอง Boyfriend แห่ง Night Funkin' โอ้นายนั่นเอง และนายก็อยู่กับเธอ <laughs> เนื้อเรื่องเดิมเลยนะ พวกเธอทั้งสองคนปล่อยฉันให้อยู่คนเดียวได้ไหมฮะ ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ บีบบีบงั้นมาแรปกันก่อน ฟังนะเจ้าหนู ฉันไม่อยากจะให้มันมีปัญหาในคืนนี้นะ แล้วฉันก็ไม่ได้ร้องเพลงนะ ตั้งแต่เพลงของฉันเนี่ยมันถูกทำให้แปดเปื้อน มีมลทิน เอาว่ะ ฉันจะให้โอกาสแกเดินจากฉันไปแบบ cool ๆโอเค บีบแบบสกิบุ๊บเอ้ย ไม่เดินจากไปครับ ต้องแรปกันก่อน เจ้าเด็กบ้า มา
Three, two,
ในเรื่องเดิมนะฮะ แต่เรามาดูความ high quality ของเขา <laughs> ข้างๆช่อง A มันมีรูป Among Us ด้วย <laughs> ประมาณว่า Imposter กำลังจะออกจากท่อ มา เอ้ย รีมิกใหม่ ใช้ได้นะ เอ้ยเจ๋ง มีการรีมิกใหม่ ถือว่าทำได้ดีนะครับ น่ารักดี เย้ เอ้ยเพลงเพราะอ่ะ ตูตาติด ตูตาตูตาติดตูตาตูตาติดเอ้ยชอบชอบ ทำนองคุ้นจังเลยคุ้นหูนะ สวยงามรีมิกใหม่ทำดีจัง ชอบนะฮะอันเก่าก็ดีอันใหม่ก็ดีนะเฮ้ยมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยทำไมหล่อขึ้นเยอะเลยฮะ whitty whitty เขาบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าเราจะเล่นเกมของแกยังไงกัน แรปปิติปีปุ๊บใช่ครับต้องแรปกันให้ครบ3เพลงครับเป็นอย่างน้อย นายตั้งใจที่จะทำให้ฉันถึง limit ของฉันให้ได้ใช่ไหมฮะเจ้าหนู บิบเบบสกีดูปุ๊บใช่ครับมาเลย whitty มาหัวระเบิดกันเถอะ ได้เดี๋ยวฉันจะจัดแกให้สาสมเลยจะทำให้แกแหลกคือ บีปูบีสกู๊ปจัดไปดีครับ อย่าทำให้ฉันต้องทำสิ่งนี้นะ เอาอะ เฮ้ยแต่งตัวอย่างหล่อ เฮ้ยมีค่อยๆซูมมาไปเด้อ มาดิครับ มา เย้ เอ้ยจังหวะดี มา <laughs> จังหวะมันคุ้นๆเนอะ ดูดิ เหมือนเอาจังหวะพวกเพลงดังๆมาใส่นะ แต่ก็เข้าใจทำนะครับมันแบบคุ้นหูอ่ะมันทำให้เราติดหูเอามา เลย whitty อารมณ์เหมือน whitty แบบกำลังจะไปออกเดทกับแคโรอะชุด มา เออ เอาว่ะ <laughs> อย่างเจ๋ง เออ สวยงาม เอ้ย ชอบนะ อัปเดตนี้ เอ้ย หัวจะระเบิดแล้ว <laughs> เฮ้อแปลงร่าง เอาว่ะ ยังใส่เสื้อผ้า เฮ้ย นี่ไงอัปเดตเกม Hotline Miami อะครับ เฮ้ย เข้าใจทำนะ Whitty กลายเป็นเจ้าหัวไก่ไปแล้วนะฮะ ถือไม้เบสบอลด้วย Enough พอกันที แกคิดว่านี่มันตลกหรือไงฮะ ผลักฉันให้ถึงจุด limit ของฉันจนได้ <laughs> Boyfriend กลายเป็นหนู <laughs> คิดได้ไงวะแล้วดูหน้า Boyfriend ที่พูดอยู่ดิ หน้าอย่างเกลียนเลย เออ บิบบ๊อบบิดูปะเอ้ย Whitty ทำไมหัวคุณเป็นไก่แล้วทำไมผมกลายเป็นหนู โอเค ฉันรู้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แกมันไร้ค่า แกมันเป็นแค่เพียง monster ตัวหนึ่งเท่านั้น โดดเดี่ยวไร้ชีวิตชีวาไร้ซึ่งความสงสารและศีลธรรม ฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละ สวดภาวนาซะ เจ้าเด็กน้อย
3, 2, 1, go!
เฮ้ยอันนี้ทำเจ๋งอะ What โอ้โห เอ้ยเจ๋งเจ๋งเฮ้ยตัวหนังสือเปลี่ยนไปด้วย เอ้ยทำดีอ่ะ คือเขาผสมผสานกับเกม Hotline Miami ได้ดีนะฮะ เนี่ยเห็นไหมทั้งตัวหนังสือทั้งตัวละคร เอ้ย เอาว่ะ มา เฮ้ยมันเอามา เย่เออ จัดไป สวยงาม เออแต่เจ๋งนะพี่ชอบนะ เออ เย่ สวยงาม เอ้ยเอาว่ะ โหเริ่มโหดขึ้น เฮ้ยเจ๋งอ่ะชอบสนุกดี เฮ้ยอย่างเจ๋งเลยนะตอนจังหวะโหดนี่ก็โหดมากๆเลยนะฮะมันดีเฮ้ย <laughs> มีเวอร์ชันอะไรแบบนี้เหรอ <laughs> เฮ้ยมีเขียนคำว่าแจมด้วย เออ อันนี้ฮะชอบ มา จัดไป เออ มันไป แต่เสียงแห่ดีนะน่ารักดี Boyfriend เปลี่ยนไป เออมา รัวนิ้วไม่ทัน จัดมา เออ โอ้โหตรงนี้แหละ นิ้วหักกันไปข้างนึงจัดมา เออ โอ้โหปวดมือเลย มา สวยงาม <laughs> ไอคอนก็ตลกอ่ะ เพิ่งเห็น ก็แอบหลอนนะตัวเล็กๆหน้าใหญ่เชีย แต่เขาตัดต่อได้ดีนะเป๊ะดี ฮาดีอันนี้ Ballistic Beta Mix นะฮะอันเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดู week bonus กันนะครับอันนี้ปลดล็อกแล้วนะ Just like old time เอาว่ะมาไปดูกัน เหมือนวันเวลาเก่าๆของเรา มาแล้วจูเลียน เอ้ยเข้าใจทำ จัดมา จูเลียนแบบแรปโย่นะ เอ้ยเหมือน Boyfriend มันร้องเป็นภาษาคนเลย เจ๋งดีนะ จูเลียนก็ด้วยนะเหมือนแบบ กำลังแรปกันจริงๆ เอ้ยเพลงดี เย้ เอ้ยซูมเข้าไปเอ้ยจัดมาดิครับ สังเกตตาจูเลียนนะฮะ อารมณ์เดียวกับตาของ Whitty เลยนะ เหมือนโดนลากอีกเข้าอีกมิติหนึ่งนะชอบนะช็อตเมื่อกี้ ชอบความที่แบบฉากหลังตอนเนี้ยปกติมันจะไม่ขยับใช่ไหมแต่พอเข้ามิติเนี้ยฉากหลังมันเต้นด้วย มา สวยงามนะ
Three, two, one, go!
ยืนอยู่บนอะไรอ่ะ What ฝาท่อเหรอ <laughs> อันนี้ทำเจ๋งดี มันต้องมีอะไรสิใช่ไหม เอ้ยเพลงนี้มัน อือหือ เกือบไม่ทัน จัดมาจูเลียน โอ้โห มันมาก ใช้ได้นะหนุกดี พลาดไปตัวหนึ่งเสียดายจังเลย ตอนท้ายแต่เขาเปลี่ยนเสื้อด้วยนะเป็นเสื้อซูเปอร์แมนว่ะ <laughs> เอ้ยชอบชอบชอบเดี๋ยวเราไปดูเพลงต่อไปกันนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน free play แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้นะฮะก็คือ Low Rise High Quality กันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อด้วย Hungry High Quality กันนะครับมา
Three, two,
เอ้ยมาแล้ว ทำนองน่ารักเชียว เพิ่งเห็นฉากด้านหลังมีฟลินสโตนด้วย เออ เพลงน่ารักดีนะ ฉากแบบเขาทำแบบแสงสลัวสลัวด้วย เออ ใช้ได้เลยนะฮะ ชอบชอบ เออ ฟังเพลินนะเพลงนี้ แบบสบายๆดี แต่ทำไมไอคอนมันเป็น <laughs> วงกลม3วงอันนั้นคือทำปากวงกลมอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูเพลงต่อไปกันนะฮะ Hungry อันนี้น่าจะฮานะ นี่ไง <laughs> เอ้ยเขาเปลี่ยนฉากหลังด้วยใช่ป่ะหรือฉากเดิมจำไม่ได้นะ
Three, two, one,
แต่น่าจะเปลี่ยนนะ Boyfriend รับสายใช้โนเกียเหมือนเดิมป่ะ
Getting freaky on a Friday night, yeah.
เอ้ยฉันหิวเหลือเกินขอสั่งอาหารหน่อย เฮ้ย Boyfriend ทำท่าด้วย <laughs> เอ้ย Boyfriend มาทำท่าชี้มือถือเมื่อกี้ เอ้ยทำดีนะ ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามานะฮะ เออ
Getting freaky on a Friday night, yeah.
ฉากหลังของจูเลียนมีเปิดไฟด้วย เออ เย่ จัดไป <laughs> วางสายใส่ <laughs> ยังไงก็ชอบช็อตนี้นะ ขอสั่งอาหารแทบเป็นแทบตาย สุดท้าย boyfriend วางสายใส่ไม่รับออเดอร์จ้า สำหรับสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพลง Ballistic Remix กันนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับ อยู่ไหนเอ่ยไหนดูซิอ้าวนี่ไง อ่ะ เราไปดูกันนะ
Three, two, one, go!
มาเลยเจ้า Whitty โอ้โห เออมา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ รำลึกความหลังนะฮะ เออ โอ้ยพลาดจนได้ มา ยังดีนะแจ็คโน้ตตอนต้นมันไม่เยอะ แต่ไม่รู้พอผ่านครึ่งเพลงไปจะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วมาแล้ว อือหือ เออ โอ้ยนิ้วไม่ไปเลยนะ โอเคผ่านมาครึ่งเพลงแล้ว มาเลย ตรงนี้แหละพลาดยับยับ พร้อมพร้อมพร้อม จัดมา มา ทีเดียว23ตัวแล้ว จัดมา whitty เออ สวยงาม รำลึกความหลังกันนะฮะ น่ารักดีนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะสำหรับเวอร์ชัน SiIva Update นี้นะครับผม เอาละฮะสำหรับส่วนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเพลงลับของเขากันนะฮะ ซึ่งเพลงลับของเขาเนี่ยก็คือ Faucet นะฮะ หรือว่าเจ้าก๊อกน้ำของเรานั่นเอง มีแบบเวอร์ชัน High Quality ด้วยนะครับ วิธีเข้ากดเลข7แล้วไปที่แท็บ Song นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพลงนะฮะ เป็น Faucet เว้นวรรค วงเล็บ HQ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Reload JSON นะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลยจ้ะ
Three, two,
มาแล้วนะฮะ <laughs> คราวนี้เพิ่ม Girlfriend เข้ามาเห็นไหม เอ้ย น่ารักอ่ะ เออ เฮ้ยยักคิ้ว <laughs> เห็นว่ากดขวาค้างแล้วมันยักคิ้วอ่ะ เอ้ยน่ารักน่ารัก Girlfriend เวอร์ชันนี้เซ็กซี่น่ารักเชีย เออ เพลงทำดีมากเลย เออ เอ้ยชอบชอบชอบทำดีนะครับถือว่าใช้ได้เลยเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะ mod นี้ เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับว่าเขาใส่ฉากตายอะไรมาแปลกๆบ้างเรามาดูอันแรกกันก่อนนะฮะที่ Boyfriend กลายเป็นหนูนะฮะ มาจาก Hotline Miami นะ เอื้อเอื้อเอื้อจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอึก <laughs> มีปืนตกด้วยแล้วก็เป็นหูหนูนะฮะทำดีนะครับกด enter ดูนะฮะ โอเคก็เป็นแบบปกตินะครับ ฉากตายต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะฮะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันนี้เป็นยังไงนะฮะซึ่งเขาเรียกว่า beta mix นะครับ เอื้อ <laughs> จากไข่ฟ้ากลายเป็นไข่ลูกบาสเอาอ่ะทำได้ดีนะฮะนักบาสไง ฉากตายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ฉากตายต่อไปนะฮะเรามาดูเพลงนี้กันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ต้นเพลงอีกทีหนึ่งนะตอนที่ Boyfriend มันรับสายอ่ะ ไหนขอดูหน่อย
Freaky on a Friday night, yeah.
ชัดๆ โอ้สายเข้า <laughs> เห็นไหมอันนี้พลาดนะฮะพลาดนี่อย่างฮาเลยโฟนล่วง เอ้ยทำดี <laughs> ฮาดีนะเอาละฮะอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูฉากตายของเพลงลับกันนะครับมา มา <laughs> ชอบตอนพลาดอ่ะฮาดี เอื้อ <laughs> กลายเป็นเบอร์เกอร์ไม่ก็เลมอนนะอย่างน่ารักเลย Boyfriend เรากด enter แล้วเป็นแบบนี้ด้วย Eminem ป่ะ เอาละครับผมก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ mod VS กับ Whitty Definitive Edition ในเวอร์ชัน SiIva Update หรือว่าเป็นพวกอัปเดตเกี่ยวกับพวก High Quality หรือ HQ ที่เขาทำขึ้นมานะฮะแถมนอกนั้นยังไม่พอนะฮะยังมีการเอามา X กับเกม Hotline Miami อีกนะฮะถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สนุกมากเลยเอ้าทุกคนครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONขอลาทุกคนไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ